ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 52 จังหวัด รับมือวันนี้พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ วันเสาร์ที่ 19 มีนาคม กรมอุตุแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 52 จังหวัด ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ เน้นบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาฝน 40% ของพื้นที่ ที่ภาคใต้ ฝน 30% ของพื้นที่ ที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคเหนือ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือทำให้ยังคงมีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้มีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระยะนี้สำหรับภาคใต้และอ่าวไทย มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมหัวเกาะสุมาตราทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง และหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ในวันนี้ 19-28 มีนาคม โดย 19-22 มีนาคม หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ จากนั้นนะครับ 19-22 มีนาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น คาดว่าจะเคลื่อนตัวทางทิศเหนือเข้าใกล้ชายฝั่งเมียนมา และปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนบนต่อไป ทำให้ด้านตะวันตกของประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ จากนั้น 23-28 มีนาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระยะระยะ ทำให้ลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมไทย ยังคงมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ